สุดงงหนุ่ม กรรชัยสงสัยไทม์ไลน์ไฮโซฟลุคเลิกอดีตภรรยาทำไมเป็นแบบนี้ หนุ่ม กรรชัยเผยในรายการหนึ่งขณะที่กล่าวถึงกระแสข่าวฟลุค ชลัครหลังประกาศศึกษาดูใจกับบี น้ำทิพย์พร้อมยืนยันเลิกรากับอดีตภรรยาแล้ว บี น้ำทิพย์ไม่ได้ฉกสามีคนอื่นมาว่าจากกรณีที่บอยช่องวันระบุว่าได้พูดคุยกับฟลุคฝ่ายชายบอกว่าอดทนเพื่อลูกมา3 ปี ผมฟังก็งงอดทน3 ปีทำไมมีลูกได้ คนเล็กคลอดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ฟลุคบอกเลิกกับภรรยากุมภาแค่เดือนเดียว คำว่า4 เดือนมาจากไหน แต่ถ้าบอกว่าเริ่มดูใจเมษาก็4 เดือน ถ้าพูดถึงไทม์ไลน์ที่เขาพูด เราก็ต้องยึดไทม์ไลน์กุมภาที่เขาบอกเลิกกัน แล้วลูกคลอดมกราก็คือเดือนเดียว แล้วจากที่บอกอดทนมา3 ปี อันนี้ตั้งข้อสงสัยแล้วว่ามีลูกคนที่2ได้ยังไง คุณฟลุคก็ต้องออกมาชี้แจงเพื่อความเป็นธรรมกับแม่ของลูกด้วย ตอนนี้กระแสออกมามากมายเหมือนกับว่าอดีตภรรยาออกมาพูดแล้ว อดีตภรรยาเขายังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย แม่ของลูกยังไม่ได้พูดเลย ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย ดังนั้นภาพหลุดออกมา ภาพแต่งงาน แชทหลุด เรามั่นใจได้ยังไงว่าแม่ของลูกเขาเป็นคนเอาออกมา อาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ ภาพที่บอกว่าเป็นภาพในครอบครัว แต่งมันก็คือแต่ง มันคือการประกาศแล้ว จากนี้ต้องไปดูบันทึกข้อตกลงการเลิกกัน บอกว่าหย่าไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้จดทะเบียน การเลิกกันหรือแยกกันข้อตกลง เรื่องดูแลบุตรอะไรแบบนี้ก็ต้องตกลงยังไงเท่าที่ฟังมา ผมขออ้างจากบอยช่องวัน ที่บอกว่ามีสัญญาข้อหนึ่งที่ให้ฝ่ายหญิงออกจากบ้านภายใน1 เดือน ผมก็ไม่รู้ ผมได้ยินจากบอยพูด แต่ในมุมกลับกันก็ต้องไปซื้อบ้าน มีบ้านให้อดีตภรรยาให้ลูกได้อยู่กัน ค่าเลี้ยงดู ค่าส่งเสีย ค่าเล่าเรียนลูก ก็ต้องตกลงตัวเงินไปเท่าไหร่ยังไง ต้องมีการแสดงความรับผิดชอบสปิริตทุกอย่าง อันนี้เป็นอีกมุม แต่เรื่องครอบครัวของเขา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปตกลงอะไรกันยังไง เท่าที่รู้ข้อตกลงยังไม่เซ็น ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สุดท้ายต้องขึ้นศาลแน่ เพราะต้องมีการรับรองบุตร ซึ่งบุตรต้องโตแล้ว แต่ตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ต้องขึ้นศาล ต้องไปตกลงกันบนศาลอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ สุดท้ายฟลุคอาจจะส่งบันทึกให้อดีตภรรยาเซ็น อดีตภรรยาอาจมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ฟลุคใหม่ ต้องดูใจฟลุค เพราะเขาก็บอกจะดูแลลูกเต็มที่อยู่แล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ